สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็ยังไม่มีการขาดน้ำนะครับ ก็ตั้งแต่ผมเพิ่มน้ำไปจากวันละครึ่งแก้ว มาเป็นวันละแก้วนะครับก็ยังนะครับ แต่ก็แรงนะครับทุกคนดูพระอาทิตย์ ก็ ผมก็ได้ผสมเกสรไปบางต้นนะครับ อันนี้ผมก็ผสมไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมคัดลูกนะครับเอาลูกเอามา เดี๋ยวเอา ถุงมาห่อนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ป้องกันแมลงนะครับแมลงผีเสื้อกลางคืนนะครับ ก็ อันไหนผสมเกสรไปแล้วผมก็จะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับทุกคน นี่ครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ผสมเกสรอันนี้นะครับ ก็ตามกันมาเลยนะครับ อืม นี่ครับก็นี้ก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ แขนงเขายาวอยู่นะครับเดี๋ยวแขนงเขาก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะมีการ จะมีลูกให้กินไหมครับ ก็รอฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมก็บีทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ปล่อยนะครับไม่ได้แขวนเชือกนะครับ ผมปล่อยนะครับไม่ได้แขวนเชือกนะครับผมก็ ส่งเกสรไปนะครับ ต้นนี้ ถุงดำนี่เป็นสายพันธุ์ที่ผม ถุงดำนี่เป็นสายพันธุ์ที่ผมเมล็ดที่เก็บไว้สองปีที่แล้วนะครับก็ การเจริญเติบโตเขาสูงสูงขึ้นมานะครับแต่ว่าผลการมีลูกเขาแขนงเขาจะไม่ยาวนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแขนงเขาสั้นนะครับ แขนงเขาจะสั้นนะครับพวก อันนี้ก็แขนงยาวนะครับ ก็การเจริญเติบโตเขาก็ เดี๋ยวดูว่าเขาจะมีแขนงยาวไหมครับเพราะว่า บางต้นแขนงสั้นนะครับอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผมสั่งซื้อมาใหม่นะครับ แขนงเขายาวเป็นบางต้นนะครับบางต้นก็แขนงสั้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นที่ เมล็ดหรือเป็นที่ ดินผมนะครับดินผมปลูก หมักไว้นะครับ ก็เท่ากันนะครับก็บางต้นแขนงก็ยาวนะครับแต่ต้องรอดูนะครับว่า เขาจะมีลูกให้เรากินไหมครับ อันนี้ครับ แขนงยาวเบื้อยเลยนะครับ นี่ครับ ผสมเกสรไป เมื่อวานนะครับ โอ้เชือกขาด เชือกขาดนะครับ ลวดขาดทุกมุอันนี้ครับอันนี้เป็นที่กันนะกันกันน้ำ กันน้ำนะครับ ที่ ไว้รดต้นกล้วยครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเย็นๆผมจะมา มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมา ถ่ายให้ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันหยุดนะครับ ถ่ายได้แต่ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ